มันจะมอง มันโอเคเพราะอ้วนพ่อมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เหรอ
ไม่อ้วนว่ามุมมันโอเคไหมมันจะมองเห็นไปข้างหน้าชัดไหม
เออก็มองเห็นหน้าอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่ามุมกล้องอ่ะ
มองกล้องก็ได้อยู่ แต่มันจะก้มลงล่าง
มันก้มไปเหรอ
ไม่ถ้าพ่อก้มมันก็ก้มพ่อเป็นครับพ่อเป็นทางไหนครับ
สวัสดีครับ
ไป
เพราะว่าพ่อมองไม่เห็นเนี่ยพ่อ เดาๆเอา
ได้เหรอ
ไม่รู้ว่ามุมมันจะออกมาเป็นแบบไหน
ได้เลย มันมีอะไรบ้างอ่ะ มันมีอะไรบ้าง
อะไรคือมันมีอะไรมั่ง
อุปกรณ์มันอ่ะ มีแค่หมวกนั่นนะ
ไม่มันก็มีทุกอย่างอ่ะเหมือนอันนั้นอ่ะ
อ๋อแต่ไม่มีขาตั้ง
แต่มันไม่มีใช่ไม่มีขาสั้นๆมาให้เฉย
ไม่ไหวเลย เออพ่อเวลาพ่อไปไอ้นี่ไง ไปเที่ยวอ่ะแล้วอยากถ่ายคลิปตัวเอง พ่อก็เดินถือกล้องถ่าย
เออก็นี่แหละ
สวัสดีพ่อวันนี้มาพบกับผมมาเรียนนะครับอย่างเงี้ย
อ้วนก็ใช้ได้นะซื้อมาให้อ้วนใช้เนี่ย เออ
เวลาพ่อจะถือตัวอะไรเนี่ยถือกล้องให้
นี่เป็นคลิปแรกนะเนี่ยเดี๋ยวลองดูมันจะเป็นยังไง
หัดหน้าสะบัด เออมันก็มีคนสอนทำ สอนทำคลิปสอนทำโฆษณาสอนหลายอย่าง
อ้วนไม่หัดเรียนเอาอ่ะ เขาสอนอ่ะ
เอา เขาสอนในยูทูบ
ก็นั่นไง
เอาก็เทนไม่ได้จะทำยูทูบ
มาเทนจะทำอะไรอ่ะ
เทนไม่ทำ
เทนจะทำอะไรอ่ะชีวิตเนี้ย
เออไอเนี่ยรอโควิดหายก่อนเดี๋ยวเทนทำดู
ทำอะไร
เออน่ะ ไอ้ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม
โอ้ย
ไอเมนเทนนะครับ เราอยู่ในงานแข่งกัน
แข่งการ์ด แข่งการ์ด มันจะหา ตังค์ซื้อข้าวได้ไงว่าแข่งการ์ดเนี่ยอ้วนมองไม่ออกเลย
ไม่ได้หาตังค์ข้าวที่อยากไปแข่ง
ฮะ
แค่อยากไปแข่งเฉย
แล้วมันจะหาตังค์ซื้อข้าวกินได้ไงอะลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
น่าจะแค่เห็นคนทำมันก็ได้ยอดวิวเยอะเหมือนกัน
เหรอ แล้วก็แล้วเทนไม่ทำอ่ะแล้วเทนจะทำอะไรอ่ะเทนจะทำอะไรให้มันได้เงินมาซื้อข้าวกินอ่ะ
พ่อมันก็อยากมาได้ทำ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ต้องไป อะไรแข็งๆอ่ะมันชอบดูอ่ะมีคนชอบดู
โตแล้วลูก
อย่างแค่กระโดดลงมาจาก18ชั้นอ่ะ แล้วมาดูกันว่าจะตาย
มึงก็พูดไร้สาระอย่างเดียวไอ้เทน
ไม่แต่ เห็นไปดูมามีแต่คลิปแข็งๆอ่ะคนชอบดูกันยอดวิวเยอะ
พ่อไม่สนใจหรอกว่าเทนจะอะไรพ่อสนใจแค่ว่าเทนจะทำอะไรถ้าพ่อไม่อยู่แล้วอ่ะ เทนจะทำอะไรหาเลี้ยงตัวเอง เทนคิดไหมว่าเทนจะทำอะไรต่อไปอ่ะ เรียนเทนก็ไม่ค่อยจะเอาแล้วเทนจะทำอะไรกิน เรียนเราก็ไม่ตั้งใจเรียนแล้วเราจะทำอะไรกินถ้าพ่อไม่อยู่แล้ว พ่อไม่ได้จะอยู่กับหนูตลอดไปนะ พ่อแก่แล้วนะรู้เปล่า วันนี้พรุ่งนี้พ่ออาจจะไม่อยู่กับเทนแล้วเทนต้องอยู่คนเดียวแล้วแล้วเทนจะทำยังไง เทนคิดบ้างเปล่า เทนอย่าพูดไร้สาระอย่างเดียวดิรู้เปล่า เออ เนี่ยทดสอบ Stabilization อ้วน
อะไร
ระบบกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์ เนี่ยระบบทดสอบระบบกันสั่นมันดูมันจะเป็นยังไง
มันก็น่าสะบัด
เฮ้ย